เอาหน่อยเว้ย ขออีกสักตัว เฮ้ยวิ่ง เฮ้ยใคร เฮ้ย ประเทศอะไรวะ ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผม ARG กันอีกแล้วนะฮะ ก็สำหรับในวันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่ในรายการ
A few moments later.
ดองการ์ดทำทีมนะฮะ <laughs> ก็คิดโคตรนานเลยเมื่อกี้ <laughs> ก็นะฮะ เนื่องจากว่าจากคลิปที่ผมได้ทำคลิปขอบคุณครับผม 1,000 sub นะ ผมก็ได้บอกว่าผมจะแจก ID ใช่ไหมแต่ว่า ID ที่ผมจะแจกเนี่ยผมยังไม่ทำครับผม ผมก็จะมาทำในซีรีส์นี้เนี่ยแหละฮะ เป็นซีรีส์ดองการ์ดทำทีมมาแจกคุณผู้ชมนะฮะ <laughs> ซึ่ง EP นี้เนี่ยมันก็เป็น EP แรกใช่ไหมฮะ ผมก็ได้ดองการ์ดมาพอสมควรนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะผม นี่ครับผมหน้าตาของการ์ดที่ผมได้ดองไว้นะ ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าการ์ดที่ผมดองไว้ใน EP นี้คือมันยังไม่ถึงสัปดาห์ผมนะ เพิ่งดองได้ประมาณ 4-5 วันเองนะ เพราะว่ามันสุดสัปดาห์แล้วผมนะ ผมก็เลยต้องเปิดนะฮะ เพราะว่าถ้าเลยไปถึงประมาณวันจันทร์วันอังคารเนี่ยผมจะไม่ว่างทำครับผม ผมก็เลยต้องทำในวันสุดสัปดาห์ผมนะ ก็อาจจะไม่ครบสัปดาห์ผมสำหรับ EP แรกนะฮะ ก็ไม่เป็นไรผม เดี๋ยวเรารับก่อนเลยครับ รับทั้งหมดนะ ไป มาดูว่าจะได้การ์ดเยอะหรือเปล่านะฮะ ช้าจังวะ โอเคครับผมได้ละ นี่ผมหน้าตาการ์ดนะ ทำไมมันดูน้อยๆวะเนี่ย เดี๋ยวครับ เดี๋ยวไหนดูดิแพ็คนักเตะ มันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่หรอครับ <laughs> ก็ไม่เป็นไรผม เอาแพ็คนักเตะแล้วก็อันนี้ผมนะ เราก็จะเปิดเท่าที่มีให้ผมอันนี้นะ เดี๋ยวเราไปเปิดอะไรก่อนดีครับ เอาเป็นการ์ดอันนี้ก่อนเลยครับ การ์ด78นะฮะ การ์ดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฮะ เปิดแล้วผม อันนี้ก็ไม่ต้องรุ้นอะไรมากนะ เป็นโมราต้าฮะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย อ๋อ ID เพิ่งสมัครใหม่ มันยังสอนอยู่เลยครับผม อะไร โอ้โห ยังจะสอนอีกเหรอ เฮ้อกว่ามันจะสอนเสร็จครับคุณผู้ชม <laughs> แม่งยังจะสอนอีกฮะ เดี๋ยวเปิดตังค์พวกนี้ให้หมดก่อนแล้วกัน นี่ฮะ เปิดให้หมดครับ 1,000 2,000 เอาหมดอะช่วงนี้ โอเคครับ ได้มา8 ล้านแล้วนะ โอ้โห เยอะอยู่นะครับผมตังค์เนี่ย ตังค์8 ล้านแล้ว ยังเหลือเยอะ อันนี้อีก6 ล้านครับผม โอ้ แป๊บเดียว14 ล้านแล้วฮะ ดูฮะ เอาเรื่องว่ะ เดี๋ยวเปิดการ์ดสุ่มตังค์ด้วยฮะ อันนี้ 300,000 ถึง 10M นะ ไปครับ โอ้2.2 ล้านแตกครับผม <laughs> ได้มา3 ล้านเลยนะ การ์ด 300,000 ถึง 10M ครับผม ก็ถือว่าดีนะครับผมนะ2 ล้านแตกเนี่ย เดี๋ยวมีอะไรอีกไหม การ์ดตังมีอีกครับผมอันนี้ เอามา เอาให้หมดครับ เอา เฮ้ย ถึงล้านเฉยป่ะ <laughs> ดีครับ EP นี้ดีครับผม ล้านออกเยอะนะ ดูฮะ แค่ตังค์เฉยๆก็22 ล้านเองนะ คือนี่ดองมาแค่ 4-5 วันเองนะ ยังไม่ถึงสัปดาห์นะฮะ <laughs> คิดดู ถ้าถึงสัปดาห์นี้อาจจะได้เยอะกว่านี้ครับผมนะ <laughs> โอเคผม เดี๋ยวเรามาเปิดต่อดีกว่า อันนี้เป็นกล่องเวลอัพนะครับ เปิดให้หมดครับ ก็มันก็จะมีแค่พวกการ์ด66ครับผม กล่องพวกนี้นะ ก็ไม่มีอะไรมาก แล้วทำไมมันเปิดได้ทีละอันวะเนี่ย งั้นเดี๋ยวผมเปิดให้ครบก่อนแล้วผม เดี๋ยวผมจะกอให้นะ กว่าจะหมดครับคุณผู้ชมนั่งคลิกโคตรนานเลย <laughs> นิ้วล็อกแล้วมั้งเนี่ย โอเคครับตอนนี้เหลือแค่การ์ดแล้วนะเดี๋ยวอะไรแบบๆโอ้นี้ครับยังมี 500,000 ถึง 20M นะการ์ดเงินนะเปิดก่อนฮะลืมดูเมื่อกี้ไม่เห็น เฮ้ยล้านอีกแล้วครับ2 ล้านออกอีกแล้วฮะโอ้ดวงดีว่ะ EP นี้ดวงดีมากครับ โอเคครับตอนนี้เหลือแค่การ์ดละเอาเป็นแพ็คนักเตะครับเลือกแพ็คนักเตะมาโอเคเดี๋ยวเราเปิดการ์ดอะไรก่อนดีเนี่ยเอาเป็นการ์ดนี้แล้วกันฮะมันแบบมันหลายปีครับผมการ์ดนี้มันไม่ค่อยได้ลุ้นเท่าไหร่นะ เปิด3ชิ้นเลยครับ เฮ้ยบล็อกเอาอยู่โอ้โหไม่เดินครับ ใครวะเนี่ย ปีเก้นะ 500,000 แล้วก็อีก2ตัว หมาไม่แดกครับผม <laughs> โอเคฮะ อะไรต่ออันนี้โอ้โหไม่เห็นได้ไงวะเนี่ยการ์ด72ปีไลฟ์โคตรกากเลยการ์ดนี้นะ ไม่วอล์กด้วย 200,000 ฮะ มีอะไรอีก ที่ ไม่น่าลุ้นอ่ะเป็นการ์ดนี้แล้วกันนะผม4ใบนะ การ์ดที่ต่ำกว่า75นี่ผมจะเปิดทีละแบบเปิดทั้งหมดเลยนะ ไปครับ4ใบ เฮ้ยเดินว่ะใคร ฮะลุ้นหน่อยขอลุ้นหน่อยเฮ้ยสเปน CB ปีเก้เปล่านั่นไงกูว่าแล้ว <laughs> ปีเก้นะ ปีเก้นั่งมา2ใบแล้วครับ <laughs> จะรักกูอะไรขนาดนี้วะเนี่ย ที่เหลือก็เหมือนเดิมครับผมสุนัขไม่รับประทานนะฮะ <laughs> แล้วก็อันนี้แล้วกันครับการ์ด75 3ปีนะ NSG TB TT ครับผมเปิดไปครับ4ใบรวดมาโอ้โหไม่เดินเลยครับ เพิ่งเดินครั้งเดียวเอง <laughs> ครับตัวละแสนโอ้โหแล้วก็อันนี้ผมน่าลุ้นนะการ์ด75เหมือนกันครับ PGR กับ NHD นะฮะอันนี้ ขอให้ออก PGR แค่นั้นแหละเปิดไปครับ มา GR โอ้โหอิบบา <laughs> ขอ GR แต่ออกอิบบา โอ้อะไรวะการ์ด78ครับต่อไป14ใบนะนี้อันนี้ผมจะเปิดทีละใบนะเพราะว่ามันได้ลุ้นอยู่ฮะการ์ด78นะฮะ ไปผมใบแรก โอ้โหไม่เดินอีกแล้วครับ skip เลย เดียวเดียวเปิดดีครับเปิดต่อ ใคร โอ้โห เปิด10เลยแล้วกัน ขี้เกียจรอว่ะ ไม่ค่อยได้ลุ้นเท่าไหร่ครับผมนึกว่ามันจะได้ลุ้นกว่านี้นะเฮ้ยเดินว่ะเปิด10ใบแล้วเดินว่ะ ใครวะ ประเทศอะไรมาเนี่ย RM เฮ้ยมาตีขยานครับผม มาขี่จักรยาน <laughs> ที่เหลือก็โอ้โหหลักล้านออกตัวเดียวนะ เฮลิกมากีตยานตัวเดียวเลย เฮ้ยเหลือ2ใบครับผม เอาหน่อยเว้ย ขออีกสักตัว เฮ้ยวิ่งเฮ้ยใคร เฮ้ย ประเทศอะไรวะ กองหน้า โอ้ฟานมาเต้นครับผม16 ล้าน
Okay.
เอาเรื่องนะการ์ดนี้ วิ่งแล้วก็ผมใบแรกนึกว่าจะไม่มาแล้วนะใน EP นี้เนี่ย โอ้โห ได้แล้วครับผมตัวแรกนะ น่าจะได้ซื้อนักเตะแพงๆอยู่ครับ EP นี้นะ <laughs> ก็เปิดต่อครับผมมาแล้วผมตัวแรกเดี๋ยวดูก่อนครับว่ามีการ์ดอะไรให้เปิดอีกเอาเป็น การ์ดนี้ก่อนแล้วกันนะ นี่เลยฮะ83นะ NHD กับไลท์ครับผม เปิด2ใบไปเลย ผมรู้สึกว่าเปิด2ใบแม่งได้ลุ้นกว่าว่ะ โอบลักนะฮะ อันนี้ไม่ได้ลุ้นละ <laughs> แล้วก็อันนี้แล้วกันครับผม หลายปีเกิน ไม่น่าลุ้นนะ80บวกครับ ไปฮะ GR โอ้โห TT ว่ะ สกิปเลยครับ เลอม่านะ โทมัสเลอม่านะฮะ หมดแล้วเหรอ การ์ด GR หมดแล้ว โอ้โห มีแค่นี้เหรอวะ2ใบเอง แล้วก็การ์ดต่อไปฮะ เอาการ์ดอะไรดีวะ นี้แล้วกันครับ2ใบ รวด ไปครับ เดินครับผม อย่างน้อยก็ได้ลุ้นเหรอวะ หลักล้านฮะ RW เฮ้ย อองลีว่ะ เฮ้ย อองลีทำไมมันถูกจังวะ ระดับอองลีเลยนะเว้ย3.9 ล้านเองเหรอ นึกว่าจะหลัก10ล้านโถอองลี เห็นเดินตอนแรกก็นึกว่าไม่ใช่อองลีนะ <laughs> โอเคครับ ต่อดีกว่า การ์ด80รวมปี มา1ใบเองเหรอ นึกว่ามีหลายใบ ไม่เดินครับ skip เลย มันชื่ออะไรวะเนี่ย อาบูบักก้านะ 200,000 ฮะ แล้วก็เอาการ์ดอะไรต่อดีฮะ อันนี้11ชิ้นเลยนะ ผมว่าต้องลุ้นหน่อยวะอันนี้ ผมว่ามันต้องมีวิ่งว่ะ นะ คุณผู้ชมว่าไหม ถ้าคิดเหมือนผมก็ไปเลยครับผม10ใบ โอ้โห
Nope.
<laughs> วิ่ง โอ้โห ไม่วิ่งสักใบเลยเหรอ แล้วตัวแพงสุดแม่ง NHD ด้วยนะ <laughs> ทีมึงไม่ออกให้กูวะ ออกมาใบเดียวเนี่ย โคตรแย่เลยการนี้ เหลือใบหนึ่ง แย่กว่าเดิมอีก ชิบหาย <laughs> แล้วก็อันนี้แล้วกันฮะ ใบเดียวนะ83ไป ปีแลสครับ 750,000 นะ เหลือ3ชุดแล้วครับผม เอาอะไรก่อนดีฮะ ผมว่านะ เอานี้ดีกว่าครับ รวมไอคอนนะฮะ เผื่อไอคอนออกนะฮะ ดีไม่ดีอ่ะ <laughs> แม่งน่าลุ้นนะครับ การ์ดนี้อ่ะ เปิดเลยดีกว่าครับผม ไม่พูดพร่ำทำเพลง ไป 4ใบ วิ่งมา ชุดขาววิ่งมา โอ้โห กางเกงขาวมาเลย ขอชุดขาวไม่ให้กางเกงขาวนะ โอ้โห โกเมส ใครวะเนี่ย ทีมอะไรวะ 650,000 นะแพงสุดอ่ะ แย่ครับ แย่ บอกเลย แย่มาก แล้วก็การ์ด83ครับ 3ใบครับผม อันนี้น่าลุ้นนะ บอกเลย มาผมนับพร้อมกัน 1 2 3 ไป 3ใบ วิ่ง วิ่ง โอ้โห เหมือนเหนื่อยอ่ะ ขี้เกียจวิ่งเหรอวะ เหนื่อยมากหรือไงวะเนี่ยโอ้ยฮาซาครับผมฮาซา ได้อยู่ครับ3 ล้านนะ แต่ผมอยากให้มันวิ่งอ่ะ จะได้แจกคุณผู้ชมเร็วๆนะ ผมอยากแจกแล้วเนี่ยไม่ใช่อะไรนะ <laughs> มาการสุดท้ายผม85นะครับลุ้นช่วยกันครับผม1 2 3ไป วิ่งมา ปีอะไรก็ได้วิ่งมาโอ้โหชิบหาย ลัคคิติด85มึงก็ให้กู85จริงว่ะ <laughs> แย่ครับผม แย่นะ หมดแล้วด้วย โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปดูนักเตะกันดีกว่าผมว่าได้ใครมาบ้างนะเฮ้ยไปดูที่หน้าร้านค้าดีกว่าครับผม นักเตะครับผมนี่ฮะโอ้แพงสุด16 ล้านนะ EP นี้ ก็น่าจะได้แบบหลายล้านอยู่ฮะ เดี๋ยวรอตอนขายเสร็จแล้วผมว่าเราจะได้กันสักกี่ล้านนะฮะโอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันฮะ โอเคครับผมคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็ได้ขายนักเตะออกหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เงินที่ได้มาก็58 ล้านฮะ ก็เรียกได้ว่าเยอะเอาเรื่องครับผมเดี๋ยวเรามาเลือกซื้อนักเตะกันเลยดีกว่าฮะใน EP นี้เนี่ยผมว่าผมจะซื้อกองหน้าก่อนนะซึ่งกองหน้าเนี่ยก็มีอยู่หลายตัวผมว่านะผมว่าจะซื้อโรนัลโดก่อนเลยครับตัวนี้นะถ้าตังเหลือค่อยมาคิดอีกทีผมว่าจะเอาตัวไหนนะเอาตัวนี้ก่อนเลยฮะ จัดไปให้ผม38 ล้าน โอเคครับผมมาเหลือ20 ล้านผมซื้อใครดีวะเนี่ย เดี๋ยวเอาโรนัลโดออกก่อนฮะ เหลือ20 ล้านใช่ไหม กองหน้าที่ซื้อได้ตอนนี้ก็น่าจะมี ฟานนิสเตอร์ลอยครับผมแต่ว่ามันจะทับตำแหน่งกับโรนัลโดอ่ะดิเพราะว่ามันเป็นหน้าเป้าแล้วตัวหนึ่งครับผมนะ ผมอยากได้ปีกว่ะผมว่าต้องเป็นคนนี้แล้วล่ะฮะหลุยส์ฟิโก้นะก็คงคนนี้แหละครับผมเอาเลยฮะ17 ล้านนะตัวนี้ จัดไปครับ เรียบร้อยครับผม ตอนนี้ตังก็เหลือ3 ล้านเลยนะ เอาไว้ใช้ EP หน้าผมก็สำหรับ EP นี้ก็2ตัวนี้ไปก่อนครับเดี๋ยวเราไปเอาเข้าทีมมาเลยครับผมเฮ้ยลืมรับว่ะ <laughs> ลืมรับอีกแล้ว ซื้อนักเตะทีไรลืมรับตลอดนะผม รับมาก่อนฮะเฮ้ยอันนี้รับผิดอันอีกแล้วโห มา2ตัวนะ เอาเข้าทีมไปเลยหลุยส์ฟิโก้ครับผมเล่นปีกขวานะ แล้วก็โรนัลโดฮะ มายืนแทนเบนเซม่าเลยครับ เรียบร้อยครับผม EP นี้ก็ได้มา2ตัวแล้วนะสำหรับ EP แรกก็ถือว่าโอเคผมนะได้มา52 ล้านนะผมได้นักเตะมา2ตัวก็ประมาณนี้ผมสำหรับ EP นี้นะฮะเดี๋ยวเอาไว้มาเจอกันใหม่ EP หน้าผมนะก็มาลุ้นกันว่าจะได้ตังค์มาอีกเท่าไหร่ครับผม สำหรับ EP นี้ก็พอแค่นี้ก่อนฮะ ไปเจอกันใหม่ EP หน้าฮะสวัสดีครับ